ต่อไปหน้า แปดสิบสาม ข้อ สาม สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด หาร ยี่สิบแปด บวก สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในข้อนี้มีการลบ การหาร การบวก และมีเครื่องหมายวงเล็บนะคะ ดังนั้นเราจะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ วิธีทำค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด หาร ยี่สิบแปด บวก สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ หาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สองลบสองเหลือศูนย์ สองลบสามไม่ได้กระจายมาเป็นสิบสอง สิบสองลบสามเหลือเก้า หลักพันเหลือศูนย์นะคะ ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้กระจายมาเป็นสิบ หลักหมื่นเหลือสาม สิบลบหนึ่งเหลือเก้า สามลบหนึ่งเหลือสอง ได้เป็น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่ ซึ่งคือคำตอบในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่ หาร ยี่สิบแปด บวก สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ต่อไปขั้นที่สอง เราจะหาผลหารก่อนนะคะ นำ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่ หารด้วย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด คูณหนึ่ง ได้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบแปด เหลือหนึ่ง ดึงเก้าลงมานะคะ เป็น สิบเก้า สิบเก้า น้อยกว่า ยี่สิบแปด เติมศูนย์ และดึงศูนย์ลงมา ได้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยี่สิบแปด คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปัดเป็น สามสิบ นะคะ พิจารณาว่า สาม คูณอะไรได้ สิบเก้า สาม คูณหก ได้ สิบแปด ลองนำหกมาคูณนะคะ หก คูณแปด ได้ สี่สิบแปด ใส่แปดทดสี่ หก คูณสอง เป็น สิบสอง บวกอีกสี่ เป็น สิบหก นำมาลบกันนะคะ ศูนย์ลบแปด ไม่ได้กระจายมาเป็น สิบ สิบ ลบแปด เหลือ สอง เก้า กระจายไปหนึ่ง เหลือ แปด แปด ลบหก เหลือ สอง หนึ่ง ลบหนึ่ง เหลือ ศูนย์ ต่อไปดึง สี่ ลงมานะคะ ได้เป็น สองร้อยยี่สิ สิบสี่ แปดคูณแปดได้หกสิบสี่นะคะ ซึ่งลงท้ายด้วยสี่ ลองนำแปดมาคูณนะคะ แปดคูณแปดได้หกสิบสี่ ใส่สี่ทดหก แปดคูณสองได้สิบหก บวกอีกหกเป็นยี่สิบสอง ลบกันเหลือศูนย์ ดังนั้นผลหารคือ หนึ่งพันหกสิบแปด บรรทัดที่สองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหกสิบแปด บวก สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ขั้นที่สามนะคะ หาผลบวกของ หนึ่งพันหกสิบแปด กับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แปดบวกหกเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ บวกอีกหนึ่งเป็นห้า หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม ได้เป็นสามหมื่นห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งก็คือคำตอบของข้อนี้นะคะเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ สามหมื่นห้าร้อยสี่สิบสี่ต่อไปข้อที่สี่นะคะ สองพันสี่สิบสี่ คูณสิบหก ลบ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ในข้อนี้มีการคูณ การลบ การบวก และมีเครื่องหมายวงเล็บนะคะ วิธีทำค่ะ สองพันสี่สิบสี่ คูณสิบหก ลบ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด หาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ นำ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ห้าบวกสามได้แปด หนึ่งบวกสี่ได้ห้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ได้เป็น สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ดังนั้นนะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ สองพันสี่สิบสี่ คูณสิบหก ลบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ต่อไปขั้นที่สองนะคะ หาผลคูณก่อนนะคะ นำ สองพันสี่สิบสี่ คูณ สิบหก หกคูณสี่ได้ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง หกคูณสี่ได้ ยี่สิบสี่ บวกอีกสองเป็น ยี่สิบหก ใส่หกทดสอง หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ บวกสองเป็นสอง หกคูณสองเป็น สิบสอง เปลี่ยนตัวคูณเป็นเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณสองได้สอง บวกกันนะคะ ได้เป็นสี่ หกบวกสี่เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกสี่เป็นหก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด สองบวกศูนย์เป็นสอง หนึ่งบวกสองเป็นสาม ได้เป็น สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ ดังนั้นนะคะ เท่ากับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ ลบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เท่ากับ ขั้นที่สามนะคะ นำ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ ลบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เรากระจายก่อนนะคะ เจ็ดกระจายไปหนึ่งเหลือหก หลักสิบเป็นสิบ สิบกระจายไปหนึ่งเหลือเก้า หลักหน่วยเป็นสิบสี่ หลักพันสองลบห้าไม่ได้ กระจายหลักหมื่นมาให้นะคะ เป็นสิบสอง หลักหมื่นเหลือสอง หลักหน่วยนะคะ สิบสี่ลบเจ็ดเหลือเจ็ด เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง หกลบห้าเหลือหนึ่ง สิบสองลบห้าเหลือเจ็ด สองลบสองเหลือศูนย์นะคะ ได้เป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งก็คือคำตอบของข้อนี้นะคะ